สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปทดลองเว็บนี้กันครับ นี่ ติดตั้งมาตั้งนานแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้ลงมือ ไปลองดูสักทีว่าเคลมมันยังไงไปดูกันเลยนะครับ พร้อมๆกันเลย นะเป็น Hi-Fi Crypto Faucet นี่ฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยน่าจะเป็นแอปหรือเป็นเว็บนะฮะน่าจะเป็นแอปนะครับเนี่ย น่าจะเป็นแอปครับ ก็ เขาให้เข้ามาก็ให้รอเลยรอ กี่วิ10 วิมั้ง แล้วก็เข้ามาก็จะมี สีมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเอาสี สีสว่างสว่างหน่อยให้มันตัดกันนะครับนี่ฮะก็จะมีเคลม BTC เคลม DOGE แล้วก็เคลม LTC มี3อย่างให้เราเลือก แล้วจะเล่นยังไงล่ะ น่าจะเป็นแอปนะครับเนี่ย น่าจะเป็นแอปสมมติว่าเราเอาทีละอันเลยแล้วกัน เคลม BTC เป็นยังไงโฆษณามาก็ปิดไปนะครับปิดไปเลย อ๋อประมาณนี้เอง1 BTC นี่ได้1ซาโตชิทุกๆ5นาที ทุกๆ5นาทีแล้วก็เราต้องใส่ เนี่ยฮะใส่ address ของเราไปแล้วเป็น FaucetPay นะฮะ นี่ครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็มาเช็ค ฉันเป็นมนุษย์ อ๋อยอดนิยมครับนี่ครับ แก้แคปชั่นยอดนิยมเลยยอดนิยมเลย โอเคเลยนะครับนี่ ร้อยเนี่ย อันนี้เป็น recent payout ใครต่อใครก็มาเคลมกันเยอะแยะเลยนะครับ นะเรียงตามเวลาเอ้าถ้างั้นเราไปเอากระเป๋า FaucetPay กันก่อนนะครับ กระเป๋า FaucetPay กันเลย นี่ครับเราเข้ามาอยู่ที่ FaucetPay นะครับเราก็มา Copy กระเป๋า Bitcoin ไปนะครับแตะปั๊บเรียบร้อย Copy Bitcoin แล้วก็มา วางกระเป๋า เฮ้ยวางถูกก่อนเนี่ย เฮ้ยกระเป๋ามันอ๋อ เมคอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นตัว เป็นกระเป๋าเงาเงาที่เขาวางไว้เหมือนเป็นไกด์ให้เรานะครับโอเค อ่ะเราก็แตะเลยแตะปั๊บ วาง กระเป๋า bitcoin เราลงไปแล้วนะครับ เช็คเลย ฉันเป็นมนุษย์นะครับเรือ ผ่านเลยนะครับผ่านเสร็จ6เรียงนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ6 3 7 5 6 3 7 5จากซ้ายไปขวานะครับเอา6ก่อนนะครับ6 3 7 5 get reward เนี่ย1ซาโตชิไปแล้ว นี่ครับ1ซาโตชิ send to your on FaucetPay ไปเช็คดู เข้าจริงหรือเปล่าวันนี้เรายังไม่ได้เคลมอะไรมาเข้า FaucetPay ของเราเลย ไปดูภาพรวมกันเลยนะครับ แน่ๆมาแล้ว1ครั้ง ครั้งที่1เลยนะครับใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนี่ครับ จากแอป Hi-Fi Crypto Faucet App นะครับใช่จริงๆอ่ะอันนี้แอปใช่ไหมครับเป็นแอปนะครับ เรียบร้อยวันที่8กันยาครั้งแรกเลยแล้วบอกว่าแอดไม่ค่อยมีเวลาที่ทำโน่นทำนี่วันนี้วันหนึ่งเนี่ยไม่ได้เคลมอะไรเข้ามาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแอดถึงได้ช้าฮะ โอเคเข้าแน่เราวนกลับไปนะครับ ทีนี้เราไปดูว่าอันนี้คือ FaucetPay เรารู้แล้ว เราถอยหลังไปเราจะไปเคลมDogecoin กันแตะเข้าไปเลยที่ Dogecoin โฆษณามาก็กากบาททิ้งไปนะครับ Dogecoin นี่ได้เต็มที่ได้ถึง 100,000 นะฮะไปลองดูเอากระเป๋า Dogecoin มาก่อน กระเป๋า Dogecoin นี่กระเป๋า Dogecoin อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับอยู่นี่เลยแตะปั๊บ copy ไปแล้ว เอา Dogecoin ไปวางแตะปั๊บ วาง Dogecoin ฉันเป็นมนุษย์ รถไฟ รถไฟรถไฟรถไฟ อยู่ไหนรถไฟรถไฟนี่ใช่เปล่าเนี่ย อ่ะ อ้าวถูกครับถูกรถไฟเสร็จปั๊บมาเลยอะไรเอ่ย ทางจอไม่ได้นะครับเนี่ย9อะไรเอ่ย9861เรียงเลยนะครับ นี่ฮะ9861นะครับ นี่9861เรียงตามนี้นะครับ9861รอ5วิครับ5วิ5วิ5วิ ปั๊บ get reward ได้อะไรเอ่ยเฮ้ยได้100,000จริงๆอ่ะ นี่ ได้100,000จริงๆอ่ะ.001เข้ากระเป๋าแล้วไปดูที่เข้าจริงไหม เข้าจริงไหม ภาพรวม เฮ้ยมาแล้วครั้งที่สองมาแล้วครับ มาแล้วอ้าวใช่จริงๆด้วยนี่ นะฮะ นี่จริงๆด้วย Hi-Fi Crypto นี่ครับ Hi-Fi Crypto นี่100,000 โดสนะครับ100,000 โดสเนี่ยเมื่อกี้นี้หนึ่งไอชาโตชิอันนี้100,000 โดสโตชิโอเคนะครับเข้าแน่นอนงั้นเราไปดู นี่เลย LTC ปิดโฆษณาไปครับแบบเดียวกันเลย LTC นี่เขาได้100ไลท์โตชินะครับโอเคไปก๊อปก่อน นะครับอยู่หน้าฝากแล้วนะครับอยู่หน้าเงินฝาก Deposit นะครับนี่ Copy กระเป๋า LTC เลยนะครับแตะปั๊บเรียบร้อย วางกระเป๋าเลย ปั๊บวาง ฉันเป็นมนุษย์ เครื่องบินนะครับเครื่องบิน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 อยู่ไหนเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินใช่ป่ะเนี่ย โอเคอ่ะ ผ่านนะครับ505อ้าวเรียงทีละอันเลย505แตะ505 050 050ต่อไป200แตะ200 111ก็แตะ111 5วิครับ Get reward ปั๊บไปแล้ว เฮ้ยให้100จริงๆด้วยนี่100ไลท์โตชิ เฮ้ยไปดูที่เขาเปล่า ภาพรวมนะครับ เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เอ้ยใช่จริงด้วยนี่ไง ไฮไฟครับเห็นไหมครับ100ไลท์โตชิครับโอ้แจ๋วมากแจ๋วมากเข้าจริงๆครับโอเคครับแอปนี้ก็กลายเป็นดีไปนะเนี่ยโอ้โหเสียดายไม่ได้มาเคลมสักตั้งนาน ติดตั้งแล้วก็ลืมไปเลยเป็นเดือนๆ2 เดือนเลยนะครับเนี่ยลืมไปเลย เพิ่งนึกขึ้นได้มามันวนดูว่าไอแอปไหนเว็บไหนยังไม่ได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้ชมบ้างเนี่ยก็มาเจอเอ๊ะอันนี้มันเหมือนจะยังไม่ได้ทำ จริงๆครับจริงๆโอเคเราถอยหลังกลับครับ ได้จริงๆแล้วงี้ มันมีจำกัดเวลาไหมเนี่ยเราลองแตะเข้า LTC อีกรอบสิ อ๋อมีเวลากำหนดครับมีเวลากำหนด นี่ครับรอบหนึ่ง5 นาทีนะครับนี่5 นาทีทุกๆ5 นาทีนะฮะ ลองไปดูนะครับกว่าเราจะเคลมไปถึง LTC เสร็จนะ อันแรกนี่ BTC ก็น่าจะหมดได้เวลาพอดีนะครับอย่างนี้ก็หมุนวนชนรอบนะครับเนี่ยเคลม BTC แล้วไปเคลม DOGE แล้วก็ไปเคลม LTC แล้วก็วนรอบเลยอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างนี้ต่อเนื่อง unlimit ไม่รู้จบครับทั้งวี่ทั้งวันเลยวันหยุดถ้าว่างกันได้ทั้งวันเลยครับเนี่ยลองดูใหม่ ได้ไหมเอ่ย รถยนต์รถยนต์ รถยนต์รถยนต์ มาแล้วนะครับลองดูนะครับ50 6 3เอาทีละอันเลย50อยู่ไหน10 6 3 get reward เออจริงด้วยครับ จริงด้วยจริงด้วย เนี่ยไปแล้ว1ซาโตชิ1ซาโตชิไปแล้วครับ เช็ค เช็คเช็คเช็คเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ให้จริงเปล่าอ่ะเฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็หมุนวนชนรอบได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยใช่ต้องดูภาพรวมสิ เนี่ยมาแล้ว4นะครับเนี่ยมาแล้วนี่ไง นี่ไงมาแล้วนี่ครับนี่ ไฮไฟมาแล้วนี่ครั้งที่1นะ LTC BTC นะครับไล bitcoin แล้วก็มา Dogecoin แล้วก็มา litecoin พอครบ3มันก็วนมาที่ bitcoin ใหม่โอ้อย่างนี้หมุนวนชนรอบ ได้ทั้งวี่ทั้งวันครับ unlimit ไปในตัวนะครับโอเคครับ เป็นอันว่าชัวร์แน่นอนนะครับแอปนี้ใช้ได้เลยถือว่าสุดยอดครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ นะเคลมเรียงไปเลยครับ1 2 3พอจบ LTC ปั๊บวนชนรอบมาขึ้น1ใหม่นะฮะ1 2 3แล้วก็นับ1 2 3เป็น step โอ้โหเต้น dance ไปด้วยเลยเนี่ย1 2 3อ้าว1 2 3โอ้โหอย่างนี้ดีครับ5นาทีถ้าอย่างเงี้ยเคลมได้ทั้งวี่ทั้งวันครับผม ก็หวังว่า แอปนี้น่าจะทำให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับได้สนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ cryptocurrency 3ยี่ห้อนะครับ Bitcoin Dogecoin แล้วก็ litecoin นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ ปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ